สวัสดีครับ ผมเฮงหนึ่งห้าสี่ Car นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว รถที่เราขายอยู่ตอนนี้เหมือนเดิมครับ ก็คันนี้เลยครับ Mazda สอง High Connect นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เป็นออปชั่นตัวที่ minor แล้วที่มีเพิ่มไฟหน้าเป็นไฟ daylight แล้วก็มี cruise control ตรงพวงมาลัยเดี๋ยวดูยังไง เดี๋ยวจะบอกวิธีดูให้นะครับ ว่าตรง minor แท้เป็นยังไงครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้รถ สภาพดีๆ ราคาย่อมเยาวิ่งน้อยๆ เอาไว้ใช้ ก็ มาลองดูกันนะ คันนี้เลย ครับ ก็เหมือนทุกครั้งนะครับ เราก็ จะใช้เครื่องวัดสี ลองวัดดูว่ารถมีโป๊สีตรงไหนหรือเปล่า อันนี้ผมขอ calibrate เครื่องให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย set zero แล้วนะ เราลองมาวัดกันเลย ถ้ารถไม่เคยชนต้องอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง กว่าๆไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้ นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์จุดสองสอง ก็ถือว่าสีบางนะ ลอง sampling วัดดู ศูนย์จุดสองหนึ่ง อ่ะ ลองดูหลังคาดูก่อน ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ อ่ะ ลองดู ศูนย์จุดหนึ่งแปด ถือว่าสีบาง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ โอเค สรุปเลยก็แล้วกันว่าสีบางบางรอบคัน ไม่เคย ชนหนักนะครับ ไม่มีชนถึงโครงสร้างอะไร แล้วก็ เอ่อยางเพิ่งเปลี่ยน เป็น ปี สองพันยี่สิบห้า สองสองสองห้า นะครับ นี่ครับยางเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่นะ ทีนี้เราก็จะมาดูห้องเครื่องกันนะครับ รถ Mazda นี่ฝากระโปรงนะครับ เดิม จะแนะวิธีให้รถ Mazda เนี่ยหรือ Ford นะครับ ชิ้นเหล็กชิ้นงานเหล็กของเขานะ จะมีสัญลักษณ์ของยี่ห้อเขาอยู่เล็กๆอยู่ แบบนี้อยู่ทุกชิ้นนะครับ เวลาไปดูรถ เดิมไม่เดิมก็เนี่ยลองหาดูนะครับ อันนี้ สติ๊กเกอร์เขาอันนี้ รถไม่มีไขนะครับ ซ้ายขวาไม่มีไข น็อตเดิมไม่มีแกะนะครับ น็อตเดิมไม่มีแกะนะครับ รถสีบางๆเดิมๆห้องเครื่องสวยก็อย่างที่วัดสีให้ดูนะครับ ว่ารถบางทุกชิ้นจะมาชนยังไงใช่ไหม อ่ะโอเคก็อย่างนี้แหละห้องเครื่องสวยตามนี้เลยนะครับ และที่บอกว่ารถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สังเกตง่ายๆถ้าเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ตัว Minor Change แท้ไฟหน้าก็จะมี Daylight นะครับ เป็นตัว Daylight แล้วก็ให้ไปดูที่พวงมาลัย อันนี้เป็น Immobilizer Keyless Entry นะครับ พวงมาลัยสังเกต ตรงช่องตรงนี้มันจะเหลี่ยมๆ ตรงนี้ ในวงการรถก็เรียกว่าพวงมาลัยเหลี่ยมแล้วนะ คือตรงนี้มันจะเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมี Cruise Control ตัวที่ก่อน Minor เนี่ย ตัว High Connect จะไม่มี Cruise Control ตรงนี้ แล้วพวงมาลัยจะเป็นทรงกลมๆนะครับ สังเกตประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในตรงอื่นต่อ ก็เบาะหนังนะครับ ภายในสวยตามนี้ไม่มีอะไรฉีกขาดนะครับ มีปุ่ม Command นะครับ เบาะสวยนะครับ ด้านหน้า เบาะหลังก็สวยเช่นกันนะครับ ไม่มีชิ้นไหนขาด ที่เห็นมันออกอมเหลืองๆนะไม่ใช่เบาะเหลืองนะมันเป็นแสงสะท้อนนะครับ ในร้านในร้านผมทาสีเป็นสีส้มนะ พวกอาคารพวกเนี้ย มันก็จะสีออกสะท้อนมาออกเป็นส้มๆหน่อยหนึ่ง นะครับ เอาฮวงจุ้ยอะเนาะ ทีนี้ก็มาดูท้ายรถกันบ้างนะครับ ท้ายรถก็เดิมน็อตไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมนะ น็อตเดิมนะครับ โอเคฝาท้ายเดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดหลุมล้อให้ดูนะครับ หลุมล้อเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีชนไม่มีรอยเจาะ นะครับ สังเกตง่ายๆถ้ารถคือติดแก๊สมันจะมีเจาะ อะไรบางอย่างที่หลุมล้อนี่แหละ เพื่อที่จะติดแก๊สเพื่อยึดถังแก๊สนะครับ วิธีสังเกตรถที่เคยติดแก๊สง่ายๆก็ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ เบาะหลังเขาสามารถพับได้นะครับ อันนี้ก็จะมีตัวดึงตรงนี้เนาะ ดึงแล้วก็ดัน ลงไปเนี่ย มันเขาก็จะพับไปอย่างนี้แล้วก็ใส่ของลงไปได้เลยพับได้ทั้งสองฝั่ง ตรงไหนไปติดเบาะหน้ามันก็เลยพับไม่ลงถ้าเกิดว่าไม่ติดเบาะหน้าก็จะพับลงได้เลย แบบนี้ นี่ครับ ก็จะพับราบใส่ของได้ ก็มาเพิ่มพื้นที่บรรทุก ถ้าสำหรับการเดินทางแล้วไปกันไม่เต็มคันนะ มันก็เบาะเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูเอกสารต่างๆตัวรถนะครับ ก็สมุดรับประกันก็ยังอยู่ พรบ นี่ก็น่าจะเป็น อ๋อ ใบเสร็จที่ซื้อตอนป้ายแดง โอ้ยังอยู่อยู่เลยเว้ยเฮ้ย เออว่ะ อันนี้ก็ใบรับรถตอนป้ายแดงนะครับ แล้วก็ประกันซองอะไรต่างๆก็ยังอยู่นะครับ ตามนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันต่อนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ก็หนึ่งสองสามสตาร์ทปิดแล้วครับ รอสักครู่หนึ่งอ่ะไม่มีไฟอะไรขึ้นโชว์นะครับ มีแค่ไฟเตือนเบรกมือ แล้วก็ผมไม่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็มีจอ ตรงนี้ผมเรียกไม่ถูกว่าจออะไรนะ แต่ว่าเวลาเราขับเราเห็นความเร็วที่ตรงจอตรงเนี้ย เป็นจอกระจกนะครับ แล้วก็เป็นจอของเขาที่มีกล้องถอยมีอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่างนี้ก็จะมีใช้ได้เลย แล้วก็เป็นตัวคอมมานด์ที่ตรงนี้สามารถหมุนได้ ถ้าผมหมุนตรงนี้นะ หมุนตรงนี้นะ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลย หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ผมเร็วไปหน่อยเมื่อกี้ โอเค ก็คือทุกระบบใช้ได้หมดนะครับ แอร์อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเสียงเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งนะ รอบ สองพัน สองพัน กว่า สามพัน เสียงดีทีเดียวนะ ไม่มีเคกไม่มีอะไรนะครับ ถือว่าเป็นรถดีคันหนึ่งทีเดียว เจ้าของเขาดูแลรักษาและเจ้าของเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ใช้ได้ ลืมไป รถคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม กิโลนะครับ ก็เฉลี่ยรถ หก ปีก็ปีละหมื่นกว่าๆถือว่าวิ่งน้อยนะ วิ่งน้อย วิ่งน้อยทีเดียว เอาละครับ พอดูจบแล้วอยากได้ไปใช้ต้องทำยังไง ยิ่งร้านผมง่ายๆอยู่แล้วนะ ก็ถ้าเงินสดก็เตรียมมา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับกลับได้เลย เราจะพาท่านไปโอนที่ขนส่งด้วยกัน หรือถ้าจัดไฟแนนซ์ก็สามารถฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเดือนหนึ่งก็ประมาณเริ่มต้นนะ ก็ สี่พัน กว่าบาท ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ก็สำหรับรถสภาพนี้ เดิมๆอย่างนี้ ไมล์น้อยขนาดนี้ ราคาเนี้ยย่อมเยาวแล้วล่ะนะครับแต่ที่ร้านเรารับประกันรถให้ทุกคันนะครับว่าต้องไม่ได้มีชนหนักหรือน้ำท่วมหรืออะไรพวกนี้นะครับก็โอเคถ้าท่านใดอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะการซื้อการขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ